Do it how I want, I don't gotta sell my soul. And I sell blue pills, you can smoke off the floor. I got oxy, Xanny, take.
สวัสดีครับ ผมนายแอนดริว ลิลลี่ เลขที่ 1 ชั้น ม.6/4 ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องข้อสอบ O-NET นะครับผม ข้อสอบ O-NET ที่ผมเอามา 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ นายสมชายซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งได้ส่วนลด 15% ของราคาที่ติดป้ายไว้ ซึ่งส่วนลดคิดเป็นเงิน 300 บาท โทรศัพท์เครื่องนี้ติดราคาไว้เท่าไหร่ โอเค เราทราบว่า 15% ของราคาที่ติดป้ายไว้เท่ากับ 300 แสดงว่าราคาที่ติดป้ายไว้นะครับก็คือ 300 ส่วนด้วย 0.15 อันนี้เราจะคิดมาได้ 2,000 บาท ตอบข้อ 3 ครับผม ข้อต่อไปนะครับผม จากภาพเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เกิดจากการตัดมุม มุมหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดความกว้าง 10 เซนติเมตร และความยาว 15 เซนติเมตร ถ้ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากแล้วรูปหลายเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูปกี่เซนติเมตร โอเค วิธีง่ายๆเลยนะครับ เราดูที่ฝั่งหนึ่งมี 10 เซนติเมตร ฐาน 15 แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเท่ากันก็เป็น 10 เซนติเมตร กับอีกฝั่งหนึ่งเป็น 15 เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เอาอันนี้กับอันนี้มาบวกกันแล้วก็คูณด้วย 2 ตอบข้อ 2 นะครับผม เราไปดูข้อต่อไป กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลอยู่ 100 ลูก สมชายหยิบลูกบอลออกจากกล่องทีละครั้งครั้งละเท่าๆกัน โดยหลังจากหยิบลูกบอลครั้งที่ 1 ออกไปลูกบอลเหลือในกล่อง 93 ลูก หลังจากหยิบลูกบอลออกครั้งที่ 2 ลูกบอลในกล่องเหลือ 86 ลูก ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆหยิบลูกบอลออกครั้งที่ 7 จะเหลือลูกบอลในกล่องกี่ลูก โอเค ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเขาหยิบออกครั้งเท่าไหร่เราเอา 100 ลบด้วย 93 เท่ากับ 7 ครั้งที่ 2 ก็เหมือนกัน 93 ลบ 86 ก็เท่ากับ 7 นะครับ โอเค เรารู้แล้วว่ามันลดลงครั้งละ 7 เพราะฉะนั้นเราเอา 7 คูณ 7 หารด้วย100เท่ากับ 51 ลูกครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับผม โอเค นี่ครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆของข้อสอบ O-NET ปี 65 ของชั้นม.6 นะครับผม ขอบคุณครับ